สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาทำเมนูไข่เบียดกุ้งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะก็เป็นน้ำมันค่ะ ฝาเขียว ต้นหอมนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เพื่อความสวยงามนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็กุ้งค่ะ ไข่สามฟองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะว่าทำยังไงบ้างแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตั้งเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมันกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็ต้องผัดกุ้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่ แต่ว่าอันนี้นะคะ เราก็แยกไข่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนสักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ มา เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมกันลงไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ลมแรงมาก คิดว่าอีกสักพักฝนน่าจะตกแน่ๆ เดี๋ยวพอกระเทียมเริ่มหอมแล้วก็เริ่มเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งตามลงไปค่ะ ให้ทั่วๆกระทะเลยนะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใส่กุ้งตามลงไปเลยนะคะ พอเราผัดกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเอากุ้งขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ปรุงรสลงไปเลยค่ะ ให้พอหอมได้สักพักหนึ่งก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ มาถึงขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนของการทอดไข่แล้วนะคะ กุ้งอันนี้นะคะ เราผัดเสร็จแล้ว ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ สุกมากสุกน้อย เดี๋ยวพอเริ่มร้อนสักพักหนึ่งเราก็จะต้องใส่ไข่ขาวนะคะ อย่าลืมแยกไข่ขาวก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเละนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ขาวลงไปเลยนะคะ จะกระเด็นไหมอะ ว้ายล้มแล้ว เดี๋ยวพอพอไข่ขาวเริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ให้กุ้งอะอยู่ล้อมๆรอบๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ไข่แดงตรงกลางค่ะ จัดๆเอาหน่อยนะคะ อาจจะลำบากนิดนึงขั้นตอนนี้ ให้กุ้งอยู่ล้อมๆรอบๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่แดงค่ะ อืม ใส่ตรงกลางเลย อุ้ยหน้าตาน่ากินจัง พอไข่ขาวเริ่มสุกแล้วก็เริ่มหอมนะคะ ข้างๆก็เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมลงไปปิดท้ายเลยค่ะ เพื่อเป็นการตกแต่งน้องของเรานะคะ โอ้ยาก อุ้ย ทำไมปิดหมดเลย เดี๋ยวเราจะจัดกันก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เมนูไข่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่เบียดกุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ ทุกคน จะเริ่มชิมจากตัวกุ้งก่อนนะคะ นี่ กรอบไปหน่อย นี่นะคะ นี่กุ้งนะคะ ก็คือเด้งอร่อยมากค่ะ เพราะว่าเพ้นไม่ได้ทำให้สุกมากนะคะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารสชาติโดยรวมคืออร่อยมาก เดี๋ยวเราลองชิมไข่กันเลย อืม ต้นหอมด้วย จริงๆจะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้นะคะ แต่ว่าไข่เป็ดเนี่ยสีของเขาจะสวยกว่า แล้วก็จะมีความมันมากกว่านะคะ อืม เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะราดกับกุ้ง นี่ อืม ชิมกระเทียมด้วยนะคะ นี่เป็นกระเทียมที่เราผัดไปเมื่อกี้กับกุ้ง นี่ไข่แดงตรงกลางนะคะ ก็จะไม่ค่อยสุกมาก แต่ว่าแล้วแต่ความชอบค่ะ สุกมากสุกน้อยแล้วแต่เราเลยแต่ของเพนคือ ชอบออกแนวดิบๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม รู้สึกว่าเมนูนี้ตั้งแต่ทำเป็นไข่มา แล้วก็รีมิกซ์รู้สึกว่าเมนูนี้อร่อยมาก เพราะว่ากุ้งก็คือเข้ากัน แต่ก็ ไม่รู้นะคะว่าจะดัดแปลงเป็น ชนิดอื่น แล้วจะอร่อยหรือเปล่า จะเป็นปลาหมึกหรือหมู อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะไปดัดแปลงกินกับอะไร อร่อย เสร็จไปแล้วนะคะ กับเมนูไข่เบียดกุ้งของเรานะคะ นี่ค่ะวันนี้น้องหมาของเรามาทักทายอีกแล้วนะคะ หมาตัวนี้นะคะ ชื่อแบ็คนะคะ ก็ครั้งหน้าเราอาจจะมารีวิวน้องหมาของเราด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย